สวัสดีครับ พบกับ Tiger Admin ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน font ของ Samsung นะครับ ที่เป็น อ่า อะไรอะ Samsung เวอร์ชันเดี๋ยวก่อนนะ ผมเปิดดูก่อน ตัวนี้ที่ผมใช้ test เป็น Samsung เอ็ม สามสิบ เอส นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ มันจะเป็นเนี่ยครับ ตัวนี้นะ อ้าว อันนี้ไปไหนอะ แป๊บหนึ่ง พอเข้ามาแล้วมันหายไปเฮ้ย ของอันนี้นะครับ เราเข้ามาเช็คก่อนนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ นี่นะครับ เป็น One ยู ไอ Core นะครับ เป็นอะไรอะ มันจะเรียกว่า เวอร์ชันของ Samsung อะนะครับ มันจะเป็น มันจะมี Android อยู่ใช่ป่ะ มันจะ มันจะมีตัวของ ยู ไอ ครอบทับ Android สิบ อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ต้องเป็นอันนี้นะ นะครับ ใครยังไม่มีอันนี้ก็น่าจะทำไม่ได้นะครับ แล้วให้เรามาเข้าที่คำว่า Gallery Store ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ย มันหน้าแรกเนี่ยมันจะมีอักษรใหม่นะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไป เท่าที่ผมเห็นเนี่ย ตัวอักษรทุกอันเนี่ยที่เป็น font เนี่ย เสียตังค์หมดเลย ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาท ห้าห้า ห้าห้า หมดเลย แน่นอนครับ ผมโหลด ผมคงไม่โหลดมาให้ดู แต่ผมบอกไว้เฉยๆว่ามันสามารถเปลี่ยน font ได้นะครับ ในตัวของ Samsung รุ่นใหม่ๆนะครับ ให้เราเข้าไปที่ font ที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วให้เราดูตัวอย่างก็ได้ครับ จิ้มที่ดูครับ ดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างมันจะเห็นไหม มันจะขึ้นมาตัวอักษรภาษาไทย ภาษาเลข ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยมันจะดูไม่ ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรนะ มันจะไปเปลี่ยนตรงภาษาอังกฤษมากกว่าเห็นปะ อันนี้เราดูตัวอย่างนะครับ ตัวหนา อักษรใหญ่เล็กว่าไป ว่าเหมาะสมหรือเปล่า หรือว่าสวยหรือเปล่านะครับ มันมีการลองใช้ด้วย แล้วก็เราเข้ามาดูหน้าของนี่จิ้มเข้าไปนะครับ ว่าตัวที่เขาทำมาให้ดูเนี่ย font เราชอบไหม แต่ส่วนมากเนี่ยที่มัน test มาเนี่ย มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย มันจะเป็นไม่มี font ภาษาไทย เดี๋ยวเราลองไปหา นะ สมมุติอันนี้ จริงๆเราเข้าไปดูแค่ตรงนี้ก็เราก็จะรู้แหละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัวอย่าง เลยละกันว่า ตัวนี้มี font ภาษาไทยหรือเปล่า ถ้าไม่มี font ภาษาไทยเนี่ย ไอตัวของ ตัวอักษรภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยน เห็นไหม เมื่อกี้ font ภาษาไทย ไม่มี แสดงว่าตอนนี้มีแต่ font ภาษาอังกฤษ คนที่ จะใช้ เมนูภาษาอังกฤษเนี่ยก็โอเค เพราะหนึ่ง font ถูกเปลี่ยน แต่ว่าถ้าคุณเป็นเมนูภาษาไทยแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องซื้อ font นี้ นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย เตือนไว้ก่อนเลย ถ้าคุณจะเปลี่ยน font คุณต้องไปเข้าไปดูดูใน font ด้วยว่า มันมี font ภาษาไทยหรือเปล่า ถ้าไม่มี font ไทย ตัวอักษรภาษาไทยมันจะไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็วิธีการ ลง font เปลี่ยน font ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ ใน Samsung นะครับ ที่เป็นอ่าเวอร์ชั่นตัวของ One ยู ไอ สองจุดศูนย์ นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง เอมิน ที วี ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ